สวัสดีครับมาดูดวงรายวันกันครับกับคุณหนุ่มนายพยากรณ์นะครับทางช่องนายพยากรณ์ Channel นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับพศ 2567 นะครับตรงกับวันพุธขึ้น 12 ค่ำเดือน 3 ปีเถาะนะครับจศ 1385 นะครับ ก็ยังไงก็ตามสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับผมจะมีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับเป็นคลิปการทำนายดวงรายวันของคนทั้ง 7 วันพร้อมทั้งเลขนำโชคของคนทั้ง 7 วันนะครับก็ สามารถที่จะนำไปใช้ ในการประกอบวางแผนในการดำเนินชีวิตแต่ละวันได้นะครับเพราะผลการทำนายแต่ละครั้งก็มีผลแค่ 1 วันเท่านั้นครับคือ 24 ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดวันนี้ฟังแล้วผลการทำนายไม่ดีขึ้นมาก็พรุ่งนี้ฟังใหม่ครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องรอนานครับคือผลการทำนายแค่วันต่อวันเท่านั้นนะครับและสำหรับท่านที่ต้องการกดติดตามก็ง่ายมากครับมุมล่างด้านขวาของจอมีคำว่ากดติดตามก็สามารถกดติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ยังไงสำหรับท่านที่สนใจจะดูตัวเป็นการส่วนตัวกับคุณหนุ่มก็สามารถที่จะทักมาที่ไลน์แอดที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้ด้วยเช่นกันหรือไม่กระทั่ง ในแอปพยากรณ์ดวง360ของทรูด้วยเช่นกันนะครับก็สามารถพบคุณหนุ่มที่นั่นได้เช่นกันนะครับโอเคงั้นเราก็กลับมาดูดวงรายวันกันนะครับสำหรับเริ่มที่ชาววันอาทิตย์ก่อนครับสำหรับชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เราก็มาเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่5ถ้วยนะครับถ้าถ้วยขึ้นมาถือว่าโชคลาภยังไม่เข้านะครับชาววันอาทิตย์รอไปก่อนนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องการงานนะครับการงานของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่คิงถ้วยถือว่าวันนี้การงานก็อย่าผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับมีคนที่ทำค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับกลางวงได้นะครับ จากนั้นเราก็มาสู่กันในแง่ของ ความรักครับความรักของชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าได้ไพ่1เหรียญนะครับ1เหรียญขึ้นมาคือความรักยังหวานชื่นกันดีนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดบ้างนะครับชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่4เหรียญถือว่าชาวโสดก็ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะครับสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่8เหรียญขึ้นมาถือว่าวันนี้สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์วันนี้ก็ไม่มีอะไรต้องห่วงมากในแง่สุขภาพนะครับ ต่อมาเรามาสู่เลขนำโชคนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือ หมายเลข09นะครับ หมายเลขถัดมาคือหมายเลข43นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข49นะครับ09 43แล้วก็49นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ก็ฝากใช้กันดูนะครับได้ผลไงก็มาคอมเมนต์รับทราบได้ร่วมยินดีด้วยนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาววันจันทร์กันต่อเลยนะครับว่าชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไม่มีอะไรต้องห่วงไหมนะครับสำหรับชาววันจันทร์เราก็จะเริ่มที่โชคลาภอีกเช่นเคยนะครับโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The World ถือว่าจะมีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานนะครับ การงานของชาววันจันทร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่10ดาบขึ้นมานะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับชาววันจันทร์ในแง่การงานระวังนะครับ อาจจะมีเรื่องข้องขัดแย้งค่อนข้างรุนแรงนะครับ หรือว่า เรื่องที่ผิดแผนไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ให้ระวังนะครับเช็คให้ละเอียดรอบคอบนะครับรวมทั้งคนทำค้าขายก็เช่นกันครับ ก็ระวังอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับลูกน้องหรือลูกค้าต่างๆ ก็พยายามระวังสติให้ดีนะครับในแง่การงานในวันนี้สำหรับชาววันจันทร์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่สี่ถ้วยนะครับ ถ้าสี่ถ้วยขึ้นมานะครับ ถือว่าวันนี้นะครับ ในแง่ของความรักของคนที่มีครอบครัวแล้วชาววันจันทร์อาจจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยลงรอยกันในแง่ของความคิดความเข้าใจเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามตั้งสติในการคุยกันหน่อยนะครับ พยายามเอาน้ำเย็นเข้าก็เอาเหตุผลเข้าคุยกันนะครับไปได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของชาวโสดบ้างนะครับ ชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้จะปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Lover ครับ The Lover ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ชาวโสดวันจันทร์ก็สามารถสานต่อความสัมพันธ์ความรักไปได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่า ถ้าใครที่ยังไม่เจอใครวันนี้ก็จะเป็นคนที่เจอถูกใจเข้ามาครับ มีโอกาสที่จะเจอที่ถูกใจได้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาสู่กันในแง่ของสุขภาพนะครับ สุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่9เหรียญถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากนะครับสำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาสู่กันในแง่ของ เลขนำโชคนะครับ เลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับ ก็คือ หมายเลข75นะครับ และหมายเลขถัดมานะครับก็คือหมายเลข81นะครับ และหมายเลขถัดมาอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข99นะครับ75นะครับ81แล้วก็99นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลไงก็คอมเมนต์ให้รับทราบด้วยกันนะครับ ต่อมาเรามาสู่ชาววันอังคารกันต่อเลยนะครับ ว่าชาววันอังคารในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันอังคาร เป็นเช่นไรบ้างนะครับเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องห่วงไหมมีอะไรต้องตั้งรับไหมนะครับสำหรับชาววันอังคาร เราเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันอังคารในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่8เหรียญก็ถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันอังคารในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานนะครับ การงานของชาววันอังคารในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่เด็กถือถ้วยถือว่าวันนี้การงานก็จะผ่านพ้นสำเร็จไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับ คนที่ทำค้าขายก็ถือว่ามียอดขายเข้ามาระดับกลางๆได้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Chariot ก็ถือว่าวันนี้สัมพันธภาพในครอบครัวยังรักกันหวานชื่นอยู่นะครับสำหรับชาววันอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเรามาสู่ในแง่ของ ชาวโสดบ้างครับชาวโสดวันอังคารในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่6ถ้วยถือว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาวโสดวันอังคารก็ยังสานต่อไปค่อนข้างดีอยู่นะครับหรือถ้าใครที่ยังโสดจริงวันนี้อาจจะเจอคนถูกใจมาคุยด้วยแต่เป็นคนที่ต่างวัยกับเราสักหน่อยนะครับสำหรับชาวโสดวันอังคารครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับ สุขภาพของชาวอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Death นะครับ ถ้า The Death ขึ้นมาแสดงว่าให้ระวังนะครับสำหรับชาวอังคารในแง่สุขภาพ อาจจะมีเรื่องการเจ็บป่วยกระทันหันเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังไว้นะครับ ถ้ารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบายก็ให้รีบทานยาพบแพทย์นะครับพยายามรักษาสุขภาพพักผ่อนเยอะๆนะครับวันนี้นะครับ แล้วก็การเดินทางไปไหนก็ให้ระวังอุบัติเหตุ ต่างๆไว้ด้วยแล้วกันเผื่อไปนะครับ จะได้ผ่านพ้นไปดีไปได้นะครับสำหรับชาวอังคารในแง่สุขภาพนะครับ ต่อมาเราเป็นเรื่องของเลขนำโชคนะครับ เลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับ ก็คือหมายเลข 11 นะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลข 64 นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข 97 นะครับ 11 64 แล้วก็โทษที11 64 แล้ว 87 นะครับ 87 11 64 กับ 87 นะครับ เป็นหมายเลขนำโชคของชาวอังคารในวันนี้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ได้ผลไงก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ต่อมาเรามาสู่ชาววันพุธกันต่อเลยนะครับ ว่าชาววันพุธในวันนี้นะครับ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพุธ เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องระวังไหมมีอะไรต้องตั้งรับไหมนะครับ เราจะเริ่มที่โชคลาภอีกเช่นเคยนะครับ โชคลาภของชาววันพุธในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่ คิงดาบนะครับ คิงดาบขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ โชคลาภ ก็อาจจะมีโชคลาภเข้ามาระดับกลางบวกได้นะครับสำหรับชาววันพุธในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับ การงานของชาววันพุธในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่ คิงเหรียญถือว่าวันนี้การงานก็สำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วคนที่ทำค้าขายวันนี้ก็ถือว่าจะมียอดขายระดับปังๆโรยได้เลยนะครับสำหรับชาววันพุธในแง่การงานนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักครับความรักของชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Sun แต่ว่าวันนี้ ความรักยังหวานชื่นอยู่นะครับสำหรับชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับ หรือว่าวันนี้อาจจะมีข่าวดีในแง่ของการมีบุตรขึ้นมาเป็นข่าวดีก็ได้นะครับสำหรับชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของชาวโสดครับ ชาวโสดวันพุธในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่พินหมายถือว่าวันนี้ชาวโสดวันพุธก็ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสดวันพุธนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับ สุขภาพของชาววันพุธในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่2ไม้นะครับ ถือว่า2ไม้ขึ้นมาก็สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากนะครับสำหรับชาววันพุธในแง่สุขภาพในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของเลขนำโชคครับ เลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับ ก็คือหมายเลข 42 ครับ หมายเลขถัดมาจะเป็น หมายเลข 19 นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ หมายเลข 89 นะครับ 42 นะครับ 19 แล้วก็ 89 นะครับ เป็นหมายเลขนำโชค สำหรับชาววันพุธในวันนี้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ได้ผลไงก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาววันพฤหัสกันต่อเลยนะครับ ว่าชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ การเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภของชาววันพฤหัสเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับ เราจะเริ่มที่โชคลาภอีกเช่นเคยนะครับ โชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่5เหรียญก็ถือว่าวันนี้โชคลาภจะไม่เข้านะครับชาววันพฤหัสรอไปก่อนนะครับต่อมาเป็นเรื่องของการงานนะครับการงานของชาววันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่4ดาบถือว่าวันนี้การงานอาจจะมี ปัญหาเกิดขึ้นอาจจะต้องเลื่อนไปจากแผนการที่วางไว้นะครับเพราะฉะนั้น รวมทั้งคนที่ทำค้าขายวันนี้อาจจะเป็นวันที่ค่อนข้างเงียบเหงาหน่อยนะครับลูกค้าอาจจะห่างหายไปนะครับก็พยายามตั้งสติตั้งรับดีๆแล้วกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสในแง่การงานนะครับต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าได้ไพ่ The Magician ถือว่าวันนี้ความรักยังหวานชื่นอยู่นะครับสำหรับชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดบ้างนะครับชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้จะปรากฏว่าได้ไพ่4ถ้วยถือว่าวันนี้ชาวโสดวันพฤหัสก็ให้ระวังในแง่ของความไม่เข้าใจกันไม่ลงรอยกันในแง่ของ ความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามตั้งสติในการคุยกันเจรจากันนิดนึงนะครับอะไรที่อารมณ์ด่วนได้ก็อารมณ์ด่วนนะครับจะได้ผ่านพ้นวันดีไปได้นะครับสำหรับชาวโสดวันพฤหัสนะครับ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Death The Death ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ชาววันพฤหัสให้ระวังนะครับในแง่ของสุขภาพนะครับ ถ้ารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบายให้รีบทานยาพบแพทย์นะครับแล้วก็การเดินทางหรือว่าการใช้ชีวิตในที่ทำงานหรือที่บ้านก็ให้ระวังอุบัติเหตุต่างๆไว้ด้วยนะครับสำหรับชาววันพฤหัสในแง่สุขภาพนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของเลขนำโชคนะครับ เลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือ หมายเลข45นะครับ และหมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข52นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ จะเป็น หมายเลข86นะครับ45 52แล้วก็86นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ เรามาใช้กันดูนะครับได้ผลไงก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับต่อมา เราผ่านไปทั้งหมด5วันนะครับต่อมาเป็นชาววันศุกร์กันต่อเลยนะครับว่าชาววันศุกร์นะครับวันนี้การความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับเราก็จะเริ่มที่โชคลาภอีกเช่นเคยนะครับเราบอกกันว่าโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับเราได้ไพ่8ดาบถือว่าวันนี้โชคลาภยังไม่เข้านะครับรอไปก่อนนะครับชาววันศุกร์นะครับ ต่อมาเรามาสู่การงานครับการงานของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่เด็กถือไม้ถือว่าการงานก็จะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งการค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างระดับกลางได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักนะครับความรักของชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าได้ไพ่คิงเหรียญถือว่าความรักยังหวานชื่นอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดครับชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่3ถ้วยนะครับถือว่าวันนี้ชาวโสดวันศุกร์ก็ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับหรือว่าถ้าใครที่ ไปมีแผนจะขอความรักในวันนี้สำหรับชาวโสดครับก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างสูงนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่สี่ไม้ถือว่าสุขภาพของชาววันศุกร์ยังแข็งแรงดีอยู่มากนะครับในแง่สุขภาพในวันนี้นะครับก็หายห่วงได้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ เลขนำโชคครับ เลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือหมายเลข58นะครับ หมายเลขถัดมานะครับก็คือหมายเลข39นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือ หมายเลข78นะครับ58 39แล้วก็78นะครับเป็นหมายเลขนำโชคสำหรับชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ลองไปใช้กันดูนะครับได้ผลไงก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับต่อมาเราก็มาสู่ชาววันเสาร์กันต่อเลยนะครับเพราะชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรต้องระวังไหมมีอะไรต้องตั้งรับไหมนะครับเราจะเริ่มที่ โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่เด็กถือไม้ถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับการงานของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่9ดาบนะครับถือว่าวันนี้การงานอาจจะมีปัญหาที่ต้องแก้ไขนะครับไม่เป็นไปตามแผนการนะครับเพราะฉะนั้นพยายามวางแผนตั้งรับให้ดีนะครับอะไรที่ต้องแก้ไขต้องปรับเปลี่ยนก็ต้องแก้ไขนะครับแล้วก็อาจจะต้องชะลอแผนงานไปก่อนนะครับรวมทั้งคนที่ทำค้าขายด้วยเช่นกันนะครับอาจจะมีเรื่องปัญหา ขึ้นมานะครับ และที่ต้องแก้ไขด้วยนะครับในแง่ของการค้าขายนะครับต่อจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของ ความรักนะครับความรักของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าได้ไพ่เดอะซันถือว่าวันนี้ความรักยังหวานชื่นดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เรา มาสู่ชาวโสดครับชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่9ถ้วยนะครับ9ถ้วยในวันนี้นะครับปรากฏว่า เรา แสดงว่าวันนี้ ชาวโสดวันเสาร์ก็ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีอยู่เลยนะครับ ก็ไม่มีต้องห่วงมากนะครับต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Hermit นะครับถ้า Hermit ขึ้นมาแต่ว่าวันนี้ ในแง่ของสุขภาพก็ยังสามารถ เขาเรียกว่า ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับสำหรับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ เลขนำโชคครับเลขนำโชคหมายเลขแรกในวันนี้ก็คือ หมายเลข92นะครับ และหมายเลข ต่อมาก็คือ หมายเลข41นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ หมายเลข61นะครับ92 41และ61เป็นหมายเลขนำโชคของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไร ก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับก็โอเคก็หมดแล้วนะครับสำหรับการทำนายดวงรายวันของคนทั้ง7วันในวันนี้เพราะต้องเลขนำโชคของคนทั้ง7วันนะครับ ดวงที่ทายไปถือว่าเป็นดวงกลางๆนะครับไม่ได้เจาะจงพูดถึงผู้ใดนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าสนใจจะให้ตรงกับดวงของท่านก็สามารถทักมาดูดวงเป็นการส่วนตัวได้นะครับและยังไงก็ตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับคลิปใหม่จะออกทุกเที่ยงคืนนะครับสำหรับท่านที่กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้เนี่ยระบบจะเตือนทุกครั้งเวลามีคลิปใหม่นะครับแล้วก็ยังไงก็ตามก็ต้องขออวยพรให้ทุกท่านที่รับชมรับฟังในวันนี้ประสบความสำเร็จทางการเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภนะครับยังไงก็ตามเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับสวัสดีนะครับ